กลับมาต่อกันที่ 9 หลุมหลังสนาม Flora Ville ครับ เอ๊ะ หรือจริงๆต้องบอกว่าเป็น 9 หลุมแรกครับ เพราะว่าคลิปแรกนั้นเป็น 9 หลุมหลังไปแล้ว เอ้า เอ๊ะ ยังไงเริ่มงง เอาเป็นว่าช่างมันครับ หลุมนี้เป็นหลุม1ครับ 371 หลาครับ dogleg ติดไปทางขวาเล็กๆ น้อยๆ นิดนึงนะครับ อุปสรรคก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ขอแค่อย่าไปซ้ายไปขวามากเกินไปเป็นพอแล้วครับ เอ๊ะจริงๆ แค่นั้นก็เยอะแล้วนะ drive ออกไปวิถีลูกดูออนไลน์คล้ายจะโอเค แต่อ้าวดันเป๋มาเข้าซ้าย แต่จากตรงนั้นน่าจะโอเคครับแค่ไม่แฟร์เวย์เท่านั้นเอง หลุดแฟร์เวย์มาแค่ประมาณหลา2หลาเท่านั้นนะครับ ระยะเหลือประมาณ100นิดๆครับช็อตนี้ ขึ้นด้วย 50 องศาเลย ขอ on green ไว้ก่อนเป็นพอ แต่ถ้าตีหลังลูกแบบนี้ก็ท้อแท้เหมือนกันครับขอบอก น่านตกสั้นแต่ก็ยังอยู่หน้ากรีนและโอเค ทำไมวันนี้พื้นตรงนี้มันนุ่มแปลกๆดูซิหลังลูกเลย ต้องมาชิปหน้ากรีนพื้นเอียงๆเฉียงๆไปทางขวาประมาณ 20 หลาได้ครับ แต่ก็ถ้าชิปได้ดีก็มีโอกาส save par สูงอยู่ครับ ช็อตนี้ อะดูดี อะเข้าไปโลก อะโอเค แต่ยังไม่การันตีพาร์ครับ ต้องไปลุ้น save กันต่อ และระยะแบบนี้แหละครับ เอาไว้ชี้วัดว่าเราเป็นนัก golf แบบไหน จะเหนียวสุดๆ หลุดยากหรือว่าตีกากป๊อกแป๊กต้องมาดูกัน และแน่นอนว่าเรานั้น ครับตีกากป๊อกแป๊กนั่นแหละครับถูกแล้วครับ
โอ้กินไวมาก
ฮั่นแน่มีโทษกินแต่ไม่โทษตัวเอง หลุม 11 เป็นพาร์4สั้นครับ แค่ประมาณ 320 หลาสำหรับคนที่ตีไกลเนี่ยลุ้น one on ได้เลย แต่ประเด็นก็คือว่าเลนขวาทั้งเลนเนี่ยไม่ยอมให้ไปด้วยกรณีใดๆทั้งสิ้นครับ น้ำครับดูน้ำสิครับ ดูจาก drive นี้ได้เลยครับ ซ้ายสุดๆ กลัวลูกจะไปหยุดในน้ำไง แต่พอซ้ายขนาดนั้นก็มีบังเกอร์ดักรออยู่อีกแล้ว ท้อแท้เหลือเกิน และสิ่งที่ทุกท่านจะได้เห็นก็คือช็อตที่นัก golf ป๊อกแป๊กอย่างผมนั่นกลัวที่สุด ใช่ครับมันคือ bunker shot ระยะประมาณ 50-60 หลา เทคนิคการเล่นลูกแบบนี้มีมากมายหลายร้อยแบบครับ และวิธีที่ผมจะเลือกใช้นั่นก็คือ ตีๆแม่งไปเถอะให้มันออกไปก่อน อ่ะไม่เลวนะครับ ถือว่าเด็ดลูกออกมาได้แบบฟลุกๆ เอ้ย ออกมาได้สวยเลยทีเดียว เอาละดีภาพจำซ้ำๆเหมือนเคยช้ำมาจากหลุมที่แล้วครับ แต่ว่าช็อตนี้แค่ประมาณสัก 10-12 หลาได้ เราจะต้องเข้าไปใกล้กว่าหลุมที่แล้วและ save par ให้ได้ครับ เป็นชิปขึ้นเนินนะครับ ต้องให้น้ำหนักดีๆหน่อยอย่าปล่อยสั้น ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ save par แค่ 4 ฟุตครับ คือถ้าไม่ลงก็ปกติผมแล้วครับ แต่ว่าลูกนี้ขอลงเถอะนะ โอเค หลุม3พา5ครับ480หลาเล่นขวาปิดตาอีกแล้ว แต่เอาจริงๆ flight ball เราไม่ค่อยกลัวน้ำขวาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าลูกเนี่ยมักจะเลี้ยวกลับเข้ามาซ้ายอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวไปดู drive นี้กันครับว่ามันจะเป็นไง ฟาดออกไปเต็มๆลูกสตาร์ทออกไปทางขวาแต่เลี้ยวกลับเข้ามาซ้าย ลูกนี้อยู่กลางแฟร์เวย์โอเค thank you เลยจ้า ช็อต2เนี่ยเหลือประมาณ 220-230 หลา แต่พี่จ๋าหนูไม่กล้าบุกแล้วเป็นไง หลุมนั้นบุกแล้วเป็นไง ตกน้ำก็เลยเลือกวางไประยะประมาณ 150 หลาด้วยเหล็ก 8 นะครับ เอา safe safe ไปก่อน ช็อตที่ 3 เหลือ 90 หลาครับ ขึ้นด้วย wedge 56 องศา หวังตีให้มันไปเกาะๆหน่อย จะได้ลุ้น birdie กับเขาบ้างนะครับ ลดสกอร์ตัวเองซะหน่อย ธงปักทางด้านขวานะครับ แต่ขึ้นด้วย wedge เนี่ยขอตีชาร์จใส่ธงเลยแล้วกัน ทิศทางพุ่งไปแทงขวานิดนึงครับ แล้วก็ระยะ เหมือนจะโอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าจะสภาพไหน 3 on ได้นะครับ แต่ว่าพัต birdie ช็อตนี้น่าจะมี โอ้โห 30 ฟุตได้เลย เป็นพัตทางขึ้นหน่อยๆนะครับ ต้องให้น้ำหนักดีๆ ไม่งั้นจะสั้นได้ ทิศทางและน้ำหนักดูดีจริงๆครับ แต่ว่ายังดีไม่สุดก็เลยหยุดแค่พา หลุมต่อไปเป็นพา3นะครับ 168 หลา ทางขวาเป็นทราย ซ้ายเป็นบังเกอร์ เอามันไม่เหมือนกันนะวะ ขึ้นด้วยเหล็ก 7 นะครับ แบบว่าจะตีสบายๆหน่อย สบายแล้วครับ หมายถึงลูกนี้ไปสบายแล้วครับ มุ่งไปทางซ้ายไปยังบ่อบังเกอร์โอลเดอร์งานเข้า คือช็อตนี้มันโดนปลายไม้จัดๆเลยครับ ก็เลยติด draw spin แล้วก็ไม่ได้ระยะเลย แล้วต้องมาแก้ไขช็อตนี้แบบโคตรยาก ซึ่งไม่เหมาะกับคนตีกากป๊อกแป๊กอย่างเราเลยครับ ช็อตนี้น่าจะมี 40 หลาครับ ออกจากบังเกอร์ค่อนข้างขอบสูงด้วย กินซ้ายหนาไปหน่อยครับ ระยะก็เลยยังขาดบานงานเข้าต่อเนื่อง พัต save par ระยะประมาณ 8 กิโลครับ อันนี้ดูขำๆแล้วกัน เพราะยังไงก็ไม่น่าจะลงใช่ไหมไม่ลงไม่พอล่อไปนู่นเกือบตกท้ายกรีน Damage Limitation ครับ save bogey หลุมนี้จะได้ไม่ทุเรศมาก อะโถแบบนี้เขาเรียกตายหน้าโรงพยาบาลครับ มาที่หลุม 5 ครับ เป็นพา4ระยะไม่ยาวมากครับ 350 หลา แต่ความยากคือซ้ายเป็นวารี ขวาเป็น OB ไปเลย ถ้า tee shot ให้ลูกติดเลี้ยวซ้ายเข้ามานิดๆน่าจะสวยเลยครับ แต่ดันฟาดไปโดนคอล่อซะเลี้ยวขวาแทนครับลูกนี้หลุมเมื่อกี้โดนปลายหลุมนี้โดนคอตีโดนทุกจุดยกเว้นกลางไม้เอาเข้าไป คือได้มาสั้นมากนะครับ200นิดๆเองก็เลยเหลือระยะประมาณ130หลานะครับ ยังถือว่าดีที่อยู่แฟร์เวย์ครับ แต่ approach ไปลูกนี้ไม่มีความดีอยู่เลยครับมีทุกอย่างยกเว้นความแม่นยำครับแล้วก็ไปลงเอยที่บ่อทราย หรือว่า rough ก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ตกทรายนะครับแต่ว่าลายลูกนี้นี่โอ้โหลูกทั้งจมและขมขื่นไม่ชื่นมื่นเอาซะเลยครับ ต้องโยนเข้าไปให้เกาะธงครับ20หลา ไอ้จ้าไม่อ่อน The thing about golf is that you can always put the next one in. หมายความว่าเวลาเล่น golf เนี่ยช็อตต่อไปเนี่ยเรามีโอกาสที่จะตีให้มันลงได้เสมอนะครับนี่เท่ไหมไปจำเข้ามา มาลุ้น save par จากนอกกรีนกันครับช็อตนี้พัดออกไปดูน้ำหนักท่าทางจะไม่รอด แต่ oh my god it's in the hole ครับโอ้โห nice par save เลย มีท่าเก็บดาบอะไรของนาเขาวะเนี่ยต่อไปเป็นหลุมพาร์3นะครับจำได้ว่าตอนส่องกล้องนี่ได้ประมาณ145หลา tee shot เว้าซ้ายหวังให้ลูกกลายเป็นอาหารปลาครับ เพราะฉะนั้นแผนเราจะเล็งขอบกรีนด้านขวาครับแล้วตีให้ติด draw ให้ลูกวิ่งเข้าหาธงอีกนิดนึง ซึ่งลูกนี้ก็พุ่งออกไปตามที่คิดเลยครับแต่ไม่เลี้ยวให้กันสักนิดนึงเลย แต่ก็ยังดีกว่า hook ออกทะเลเป๋ไปทางซ้ายครับเรายังอยู่ dry land อยู่ ช็อตนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะยากต้องมาชิปข้างกรีน15หลาถลาลงเนินเล็กน้อยน้ำหนักและลายสำคัญมากนะครับแต่ที่สำคัญกว่าคือห้าม top ลูกเด็ดขาดครับไม่งั้นนู่นบึงแน่ๆชิปช็อตนี้ตกขอบกรีนแล้วค่อยๆไหลดูเป็นใจมากครับแล้วโอ้โห ผลประกอบการดีเกินคาดครับเกือบเป็น chip in birdie เลยทีเดียวแหมทำไมไม่ลงไปเลยวะ หลุม7เป็นพาร์4 370หลาครับ dogleg ซ้ายจัดๆความยากก็คือจะมีบ่อบังเกอร์ที่เป็นระยะ driver ของเราพอดีพอดีเลยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตีซ้ายบังเกอร์แต่ถ้าซ้ายมากเด้อก็ไปบ้านบึงจ้ะ แล้วช็อตนี้ก็ดันเลี้ยวไปยังบ่อบึงให้ทั้งก๊วนยืนตะลึงกันไปเลย ตู้มเต็มๆไม่ต้องลุ้นเลย ขึ้น3ครับระยะประมาณ100หลาครับขึ้นด้วย56องศา ถ้าใกล้ก็ยังได้ลุ้นพาร์ครับแต่ก่อนอื่นต้องให้ on ก่อนนะ ตำแหน่งนี้ลูกสูงกว่าเท้าค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นต้องเผื่อลูกไปทางขวานิดนึง ทิศทางดูไม่ได้แย่แต่แค่ว่า on ตรงนั้น มันจะ save par ยังไงล่ะหนุ่ม save par เรียกว่า save ได้เหรอเรียกว่าลุ้นพาร์ดีกว่าครับลุ้นพาร์ระยะประมาณ3กิโลกว่า ขึ้นเนินและเลี้ยวขวาสุดๆขอให้หยุดแถววงกริปก็พอแล้วครับ เลี้ยวเข้าลายอยู่ครับแต่ว่ามันเผื่อลายเยอะไปหน่อยครับ อันนี้ต้อง save ของแท้นะครับ save bogey ระยะประมาณ 4-5 ฟุต มันต้องลงแล้วไหม วายขาด 2 เม็ดถั่ว double ไป มาถึงหลุม 7 Let's go ครับ เป็นพาร์ 4ระยะเกือบๆ 400 หลา แฟร์เวย์เป็น dogleg ซ้าย ถ้าตีตัดต้นไม้ได้จะแจ่มเลยครับ จุดเล็งก็คือต้นไม้กลางแฟร์เวย์ตรงนั้นเลยครับ หวดลูกนี้ออกไป ball flight ดูดีใช้ได้ทีเดียวครับ น่าจะอยู่แถวๆขอบซ้ายของแฟร์เวย์ ช็อต 215 หลาครับ ลูกอยู่สูงกว่าเท้าอีกแล้ว ก็เลยเล็งไปทางบ่อทรายนู่นครับ หวังให้ลูกมันเลี้ยวกลับมาทางซ้ายไปยังธงเลย ตีพุ่งไปยังบ่อทรายแต่วายมันไม่เลี้ยวซ้ายนะสิเธอ อย่างนี้ก็บังเกอร์เด้อ เจอลูกยากอีกแล้วครับ ต้องมา save จากบังเกอร์ขอบสูงอีกแล้ว ระยะอยู่ราวๆ 25 หลาครับ สถิติ sand save วันนี้ไม่ดีเอาซะเลยครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะออกมาเป็นสภาพไหน เรียบร้อยครับ เจอทรายแข็งก็เลยตีแป้งกระเด็นไปนู่นเลยครับ ท้ายกรีน หลุดกรีนไหมเนี่ย เอาไปให้สุดแล้วหยุดที่กี่ stroke ก็ไม่รู้ครับ จากตรงนี้โอ้โหพัตต์ น่าจะมี 40-50 ฟุตนะครับ พัตต์มาเกาะได้ก็ดีใจแล้ว จริงๆก็ไม่ได้แย่ครับ แต่ก็ไม่รอดโบกี้ครับหลุมนี้ ก็เดินมาแบบเอ่ยๆ เหมือนจะเริ่มเมื่อยขาครับ แต่ยังเหลือหน้าที่ต้อง tap in โบกี้อยู่ดีนะจ๊ะ เราเดินทางมาถึงหลุม 9 หลุมสุดท้ายของรอบนี้กันแล้วครับ เป็นพาร์ 5 ระยะไม่ไกลนะครับ 478 หลา สามารถถามหา 2 ออนได้เลย ถ้า drive ดีนะครับ วงเล็บถ้า drive ดี ซึ่งอันนี้ไม่ได้เรียกว่า drive ไม่ดีนะ เรียกว่า drive อะไรแหละ drive ไม่สุดตัวหลุดหยุดวงไม่อยู่ อะไรก็ไม่รู้ครับช็อตนี้สงสัยจะเกร็งมากเกินไป โชคยังดีครับที่เรายังอยู่บนบก โอ้โห ลูกนี้มันรอดมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ไม่มีทางเลือกครับ เลือกได้แค่ตีวางไปกลางแฟร์เวย์นะครับ ประมาณ 180 หลา แต่ลูกนี้ห้ามเบี้ยว ห้ามเลี้ยว ห้ามบอดอะไรแล้วนะ ตีออกมาได้ดีครับ โอเคทิศทางดูแล้วน่าจะอยู่กลางแฟร์เวย์ โอเค thank you เลย ช็อตที่ 3 เหลือ 90 หลาครับ ต้องตีขึ้นเนินแล้ว โอ้โห ดูเนินแทบจะบดบังพงไปมิดเลย เคาะเบาๆด้วย 56 องศาลูกวิ่งเข้าหาธงเลยครับ ดูจากมุมนี้ดูดีมากครับ แต่พอเดินขึ้นกรีนปุ๊บ ดูไม่ได้เลยครับ สั้นเป็นกิโล โอ้โห ไกลๆ มันจะได้ไหมล่ะเนี่ย birdie อ่ะ birdie เป็นพัตต์ขึ้นเนินมีลายขวานะครับ ขึ้นเนินเยอะพอสมควรเลยน้ำหนักต้องได้นะครับ ไม่งั้นสั้นแน่นอน แล้วพัตต์แบบ โอ้โห ถ้าไม่ได้ลุ้นสักนิดชีวิต ถ้าจะไร้ birdie แล้วคราวนี้ พายังไม่การันตีด้วยตรงนั้น save par lie ขึ้นเนินซ้ายปากหลุมครับ ลงเถอะนะขอร้องได้โปรด ผมไหว้แล้วนะช่วยพัตต์ให้ลงที ให้คุณผู้ชมผู้ดูเขาไม่รู้สึกเสียเวลาที่เข้ามาชมช่องนี้ ครึ่งหลังนี้หลุดกระจุยกระจายครับ น่าจะเกินไป 7 over par เลย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า